ตอนนี้บอสกับซ้อออกจากโรงพยาบาลแล้วนะครับ บอสก็กำลังเดินมาส่งซ้อ ขึ้นรถเพื่อไปทำการแสดงที่ จังหวัดสุรินทร์นะครับ เย่อ่ะอันนี้อาร์ตเอาห่อวิตามินไว้นะ
เราก็อยู่ตรงนั้น
เดินทางปลอดภัย เย่ ได้เวลาออกโรงพยาบาลแล้ว
ออกแล้วถ่ายยากันพี่น้อง
ว่าหันอายก็เพิ่งไปส่ง พี่แอนอรดีไปงานอยู่สุรินทร์นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของระหว่าง รอยาจาก พยาบาลที่แม่ยิ้มออกแล้ว
ไลฟ์สดเหรอ
เปล่า
ยิ้มออกก็ มาเศร้าเหรอเนี่ย พอจะไข้แล้ว สดชื่นขึ้นมาแน่แล้ว
เฮากระถ่ายยาจากหมอหลังจากนั้นเฮากระสิ พุ่งสารคาม เพื่อที่จะไปรัน
เพิ่นมาพร้อมกันแล้วก็แอนมาหันแล้วบ้านหนักนายบ่อยู่เราก็เลยเอาขึ้นไป
เพื่อสิให้ไปท่านลั่นรอบที่สอง สูงๆกับบรรยากาศงามเลยเนาะแม่เนาะ
แม่น โรงแรมมันก็น่าจะมี
เชิญครับ ครับ ยามาแล้ว